เอาละครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่สามสิบเก้าในบทที่เก้านะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็เข้าไปหาเซียวเสวียนของเรานะครับบรรพบุรุษนะครับแล้วก็เซียวเสวียนก็จะทำการเพิ่มพลังจิตวิญญาณให้เรานะครับโดยสามารถไปถึงปรมาตมันได้โอเคเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่เก้าวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ จิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันเซียวเหยียนตะลึงมองเซียวเสวียนเน้นที่ยิ้มในหน้ากลับถูกวาจาของเขาสะเทือนจนอ้าปากตาค้างบนโลกนี้ขอเพียงเกี่ยวพันกับคำว่าจักรวาลก็พอเพียงทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นผู้แกร่งกล้าสูงสุดเจ้าจักรวาลยุทธก็ดีโอสถระดับจักรวาลก็ช่างล้วนอยู่บนจุดสูงสุดในสายตาคนทั้งมวลและจิตวิญญาณระดับปรมาตมันก็เช่นเดียวกันเจ้าจักรวาลยุทธโอสถระดับจักรวาลจิตวิญญาณเขตแดนปรมาตมันในสามประการนี้จากสถานการณ์ปัจจุบันของมหาพิภพความเป็นไปได้ประการที่สามสูงกว่ายังเห็นได้ชัดอย่างไรระดับชั้นนี้ก็ไม่จำเป็นต้องดูดซับปราณจักรวาลต้นกำเนิดที่ว่านั่นแต่นี่ไม่ได้หมายถึงเขตแดนปรมาตมันจะบรรลุได้โดยง่ายทุกวันนี้คนที่บรรลุถึงเขตแดนปรมาตมันจากการอนุมานของเซียวเหยียนน่าจะมีแค่สองคนก็คือกูหยวนกับขุนเทียนตี้จิตวิญญาณของเซียวเหยียนหยุดนิ่งที่อยู่อยู่ที่มหามหาตมันสมบูรณ์พร้อมซึ่งห่างจากระดับปรมาตมันอีกเพียงหนึ่งก้าวเท่านั้นทว่าก็คือหนึ่งก้าวเล็กๆนี้กลับทำให้ผู้แก่งกล้ามากมายหยุดนิ่งบนก้าวนี้ชั่วกาลไม่ว่าจะฝึกปรือเช่นไรก็หมดหนทางคืบหน้า ฐานะที่เป็นนักปรุงโอสถเซียวเหยียนชัดแจ้งในจุดนี้ดีไม่มีใดเกินเขาเหยียบเข้าเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมมานานแต่หลายปีผ่านไปจิตวิญญาณของเขายังคงจอดแช่อยู่ที่เดิมความรู้สึกนั้นเหมือนกับฝึกให้ตายก็ไม่อาจถมเต็มระยะห่างอันกว้างขวางระหว่างมหาตมันสมบูรณ์พร้อมกับปรมาตมัน ด้วยเหตุนี้เมื่อเซียวเหยียนได้ยินคำว่าปาฏิหาริย์ที่เซียวเสวียนบอกก็คือเขตแดนปรมาตมันต่อให้เขาใจคอหนักแน่นยังอดอึกยังอดตะลึงงันไม่ได้นี่จะเป็นไปได้อย่างไรตะลึงงันได้อึดใจเซียวเหยียนคืนสติในที่สุดสายหน้ายิ้มคืนบนโลกนี้แม้มีผู้แก่งกล้าที่จิตวิญญาณที่จิตวิญญาณบรรลุถึงเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมไม่มากนักแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีแต่บรรดาผู้แก่งกล้าที่เซียวเหยียนเคยพบเจอนอกจากขุนเทียนตี้กับกูหยวนก็ไม่เห็นมีผู้ใดทะลุด่านได้เป็นเรื่องที่ยากเย็นจริงแต่ถึงกับเป็นไปไม่ได้เซียวเสวียนยิ้มพิลึกเงยหน้าขึ้นมองดูความเวิ้งว้างตรงนั้นด้วยแววตาล้ำลึกกล่าวเสียงเนิบช้าวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ที่ข้าบอกมิใช่ว่าร่างพลังงานที่อยู่ในนี้แต่เป็นวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์สถานที่นี้ก็มีวิญญาณงั้นเหรอเซียวเหยียนสถานเฮือกในใจมองเซียวเสวียนยังไม่อยากจะเชื่อ สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดชนิดหนึ่งมันก็คือร่างชีวะที่ผนึกขึ้นจากซากวิญญาณจำนวนมหาศาลตั้งแต่เริ่มสร้างสุสานสวรรค์แห่งนี้ขึ้นมาเจ้าจะเรียกมันว่าผู้พิทักษ์สุสานสวรรค์ก็ได้แต่ข้ารู้สึกว่าเรียกผู้คุมขังน่าจะเหมาะสมกว่ามันกำกับดูแลห้วงมิติผืนนี้ขณะเดียวกันมันยังมอบความกระหายในการกลืนกินกันเองแก่ร่างวิญญาณเหล่านั้นสายตาเซียวเสวียนจับนิ่งที่เวิ้งว้างขณะกล่าวนอกจากร่างพลังงานของที่นี่ไม่มีใครรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของมันต่อให้เป็นกูหยวนก็ไม่เคยร่วงรู้เซียวเหยียนกลืนน้ำลายอึกหนึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นห้วงมิติวิญญาณเรื่องจำพวกลี้ลับอัศจรรย์เกินไปผู้แก่งกล้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธที่สร้างห้วงมิติผืนนี้ฝีไม้ลายมือลึกล้ำสุดอย่างจริงๆหมอนั่นแข็งแกร่งมากกระมังเซียวเหยียนพึมพำคนที่ได้รับการฝังศพไว้ในสุสานสวรรค์ก่อนตายล้วนเป็นยอดฝีมือทั้งสิ้นฉะนั้นร่างชีวะหรือผู้คุมขังที่ว่านั้นสามารถดูดซับวิญญาณของคนเหล่านี้ได้แสดงว่าต้องไม่ใช่ตะเกียงพอกน้ำมันแน่นอน แกร่งมากเซียวเสวียนหัวเราะสองคำสั้นๆกลับทำให้เซียวเหยียนมีสีหน้าเคร่งขรึมกระทั่งเซียวเสวียนยังกล่าวเช่นนี้ดูท่าวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์น่าจะค่อนข้างน่ากลัววางใจแม้ยุ่งยากแต่ยังพอรับมือได้ร่างของเซียวเสวียนจู่ๆลอยสูงและหลังการทะยานขึ้นของเขามวลหมอกที่อวนฟุ้งโดยรอบกระจายหายอย่างรวดเร็วพลานุภาพที่ชวนให้อกสั่นขวัญผวาแผ่พุ่งออกมาสุดท้ายปกคลุมทั่วทั้งสุสานภายใต้พลานุภาพอันน่ากลัวนี้ร่างพลังงานทั้งหมดในสุสานสวรรค์พากันเงยศีรษะขึ้นมองดูตำแหน่งที่เซียวเสวียนล่องลอยในดวงตาเฉยชาถึงกับเอิบอาบด้วยสีสันแห่งความตื่นเต้น ท่านเซียวเสวียนในที่สุดก็ลุกขึ้นต่อต้านมันแล้วส่วนลึกของสุสานสวรรค์เทพยุทธดาบโลหิตลุกยืนพรวดมองดูเงาร่างที่ลอยขึ้นช้าๆนั้นอย่างสั่นเทิมโลกของที่นี่แม้ทำให้พวกเขาดำรงอยู่ได้ในอีกรูปแบบหนึ่งแต่กลับไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์นั้นปลูกความกระหายในการกัดกินซึ่งกันและกันไว้บนซากวิญญาณของพวกเขาส่งผลให้ที่นี่กลายเป็นดินแดนของการกัดกินกันเองเพื่อความแข็งแกร่งจำเป็นต้องกลืนกินร่างอื่นๆไม่หยุดหย่อนสำหรับพวกเขาซึ่งเคยเกิดเป็นมนุษย์นี่ไม่ต่างอะไรกับคนกินคนสุสานสวรรค์ในอดีตกาลเป็นเพียงสถานที่พักผ่อนชั่วนิรันดร์ของผู้แก่งกล้าทว่าตั้งแต่วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ถือกำเนิดโลกของที่นี่เปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวคนที่เคย ท้าทายวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์นั้นสุดท้ายกลับถูกอีกฝ่ายกลืนกินอย่างง่ายดายในห้วงมิติแห่งนี้หนึ่งเดียวที่มันครั่นครามก็คือเซียวเสวียนที่สถิตอยู่ในส่วนลึกของสุสานเมื่อนานมาแล้วเคยมีคนขอร้องให้เซียวเสวียนช่วยขจัดความทนทุกข์ของพวกเขาแต่ฝ่ายหลังกลับไม่สนใจใยดีเวลานานเข้าร่างพลังงานของที่นี่เริ่มหมดความหวังในเมื่อไม่อาจต่อต้านเช่นนั้นก็ทำได้เพียงอดกลั้นต่อไปเงียบๆและก็เพราะเหตุนี้เองเมื่อเขาเห็นความเคลื่อนไหวของเซียวเสวียนจิตใจที่ด้านชามาโดยตลอดจึงคุกรุ่นขึ้นอีกครั้งอย่างช่วยไม่ได้พวกเขาสะอิดสะเอียนการกัดกินกันเองเต็มทนแล้วพวกเขาคือมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ป่า ตอนนั้นข้ามีภารกิจของตัวเองจึงจำเป็นต้องอยู่ที่นี่บัดนี้ภารกิจลุล่วงแล้วฉะนั้นความปรารถนาที่เจ้าเคยร้องขอข้าจะช่วยทำให้เป็นจริงร่างของเซียวเสวียนลอยสูงเสียดฟ้ากระทั่งมรสุมดุร้ายที่สามารถสะเทือนวิญญาณแตกทลายยังมิอาจก้ำกลายเข้าร่างของเขาจากนั้นก้มศีรษะมองดูพิภพซุ้มเสียงอันเยือกเย็นขึ้นริมหูร่างพลังงานทั้งมวลท่านเซียวเสวียน เหนือผืนพิภพร่างพลังงานที่ยังเข่นฆ่ากันไม่หยุดจำนวนหนึ่งพลันตัวแข็งทื่อในดวงตาที่แดงฉานและด้านชาปรากฏความผันผวนจางๆจากนั้นแหงนคอมองดูเงาร่างที่ยืนมือไพล่หลังบนนภาสูงสายนั้นพลังเงาล่างสายแล้วสายเล่าทยอยคุกเข่าเหนือธรณีร่างของเซียวเหยียนก็ลอยขึ้นสูงไม่น้อยเขามองดูการกระทำของร่างพลังงานเหล่านั้นอย่างเงียบงันฐานะที่เป็นคนนอกเขาไม่ชัดแจ้งว่าในนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นย่อมเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าใจความรู้สึกของพวกเขาแต่อย่างน้อยมีเรื่องหนึ่งที่เขากระจ่างชัดนั่นก็คือไม่มีใครชื่นชอบวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ คลื่นคลื่นระหว่างเซียวเหยียนคุ้นคิดปลายสุดของความเวิ้งว้างตรงนั้นปรากฏเสียงดังกระหึ่มปานฟ้าคะนองทำให้ร่างพลังงานทั้งหลายในสุสานสวรรค์นั้นสั่นเทิมเซียวเหยียนจับตาดูขอบฟ้าไกลริบถึงตอนนี้เขารู้สึกได้ถึงคลื่นจิตวิญญาณที่ลึกล้ำสุดอย่างระลอกหนึ่งจางๆคลื่นจิตวิญญาณนี้น่ากลัวสุดขีดเซียวเหยียนแค่สัมผัสมันชั่วขณะก็รู้สึกถึงความกดดันประหนึ่งขุนเขากดทับถึงแม้แก่ถึงแม้จะแข็งแกร่งจนน่ากลัวกลับทำให้ความรู้สึกแหว่งเว่นและด่างพร้อยอย่างไรพิกลคิดว่าคงเพราะการกลืนกินซากวิญญาณเข้าไปมากเกินในความเวิ้งว้างขมุกขมัวคลื่นจิตวิญญาณไร้รูปรวมตัวกันฉับไวอึดใจให้หลังใบหน้าใหญ่โตมโหฬารปรากฏขึ้นท่ามกลางความเวิ้งว้างนั้นบนใบหน้าระบายสีสันอันลี้ลับเย็นชา นี่หรือวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์น่ะแลเห็นใบหน้าใหญ่มหึมาบนนภาอากาศเซียวเหยียนพึมพำด้วยสีหน้าเครียดขรึม เซียวเสวียนแต่ไรมาพวกเราต่างคนต่างอยู่ไม่เคยก้าวก่ายหรือวันนี้เจ้าคิดจะทำลายข้อตกลงระหว่างเรา ใบหน้ายักษ์ใหญ่พลิกตลบดวงตาไร้ความรู้สึกคู่หนึ่งจับจ้องเซียวเสวียนที่ลอยตัวกลางหาวเสียงเย็นเยือกแพร่ดังปานฟ้าผ่าเซียวเสวียนมองใบหน้านั้นกลับหัวเราะกล่าวว่าการถือกำเนิดของเจ้าเดิมทีก็เป็นความผิดพลาดคิดว่าผู้แก่งกล้าระดับเจ้าจักรวาลยุทธที่สร้างสุสานสวรรค์ท่านนั้นคงนึกไม่ถึงเช่นกันที่นี่เกิดสิ่งมีชีวิตพิสดารอย่างเจ้าขึ้นมาเลวไหลข้าถือกำเนิดจากความตั้งใจของผู้เป็นนายข้าก็คือผู้พิทักษ์แห่งห้วงมิติแห่งนี้พวกเจ้าได้ใช้ชีวิตอีกครั้งก็ควรปฏิบัติตามกฎของข้าหน้ายักษ์พิตรบวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์กล่าวอย่างเย็นชา พวกเขาสถิตอยู่ในสุสานสวรรค์กลับมิใช่เพราะเจ้าเซียวเสวียนส่ายหน้ากล่าวข้าคือสุสานสวรรค์สุสานสวรรค์ก็คือข้าเสียงวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เปลี่ยนเป็นแหลมสูง เจ้าไม่ใช่สุสานสวรรค์และสุสานสวรรค์ก็ไม่ใช่ผู้ให้กำเนิดเจ้าแต่เป็นเพราะการผนึกรวมของซากวิญญาณมากมายกล่าวในมุมใดมุมหนึ่งเป็นพวกเขาที่สร้างเจ้าขึ้นมาเซียวเสวียนกล่าวยิ้มยิ้มน้ำเสียงราบเรียบกับทำให้ใบหน้าใหญ่ยักษ์นั้นเหยเกและดูดุร้ายน่ากลัว ในเมื่อเจ้าอยากตายก่อนเช่นนั้นข้าจะสงเคราะห์ให้ใบหน้าใหญ่ยักษ์ขยุกขยิกพลันพ่นพายุจิตวิญญาณออกมาพายุหมุนควงเป็นวนและโหมซัดไปทางเซียวเสวียนเผชิญท่าโจมตีของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เซียวเสวียนกลับย่างสามขุมไปหาใบหน้าใหญ่ยักษ์นั้นทีละก้าวพายุจิตวิญญาณที่แลดูดุร้ายขณะกระทบถูกร่างเซียวเสวียนเพียงทะลุผ่านไปเท่านั้นใครไม่ได้สร้างความเสียหายใดๆแก่เขาร่างของเซียวเสวียนเยื้องย่างถึงเบื้องใต้ใบหน้าใหญ่ยักษ์นั้นโดยไร้สิ่งกีดขวางพลันบนล่างจู่ๆปรากฏสะเก็ดไฟแลบแปลกประหลาด ปะทุพุ่งสภาพนั้นคล้ายกำลังเผาไหม้ตัวเอง มอบรากจิตวิญญาณของเจ้ามาให้ข้าเถอะเปลวเพลิงแปลกประหลาดลุกโชนจากในร่างเซียวเสวียนรอยยิ้มบนหน้ากลับนุ่มนวลขึ้น เผาจิตวิญญาณงั้นเหรอเซียวเสวียนเจ้าเสียสติไปแล้วเห็นเปลวเพลิงที่ลุกโชนบนร่างเซียวเสวียนบนใบหน้าใหญ่ยักษ์พลันปรากฏสีสันตื่นตระหนกตวาดเสียงแหลมสูงเผาจิตวิญญาณตัวเองเจ้าอยากสาบสูญจากโลกนี้งั้นเหรอเผาจิตวิญญาณเหรอเซียวเหยียนที่อยู่ด้านล่างสะดุ้งเฮือกสีหน้าแปรเปลี่ยนรุนแรงฐานะที่เป็นนักปรุงโอสถเขาย่อมทราบว่าเผาจิตวิญญาณคืออะไรนี่เป็นวิธีการคล้ายระเบิดตัวเองการปะทุพลังสูงสุดในเวลาอันสั้นจำเป็นต้องนำชีวิตมาแลกเปลี่ยนการเผาจิตวิญญาณก็เพื่อให้ได้มาพึ่งซึ่งพละกำลังมหาศาลอย่างปัจจุบันทันด่วนแต่ราคาของมันก็คือจิตวิญญาณดับสลาย ท่านบรรพชนเซียวเหยียนตัวสั่นละลิกในตาแดงก่ำอย่างสุดระงับเซียวเสวียนไม่บอกเขาสักนิดว่าจะเผาจิตวิญญาณตัวเอง ภารกิจของข้าบรรลุผลดับสลายหรือไม่ไม่สำคัญอีกแล้วเห็นวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เผยความหวาดหวั่นเซียวเสวียนยิ้มบางจากนั้นไม่พูดพร่ำยกฝ่ามืออาบเพลิงขึ้นเล็งตะปบใส่ไฟแรกจากมุมไกลทันใดนั้นพลังดูสุดสยองก่อตัวกลางอุ้งมือเพียงเห็นในปากยักษ์ของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์นั้นจู่ๆปรากฏขึ้นความผันผวนรุนแรงราวกับมีบางสิ่งถูกกระชากออกมา เจ้าอยากตายก็ตายคนเดียวไม่ต้องลากข้าไปด้วยวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์กราดเกรี้ยวด้วยโทสะทั่วทั้งสุสานสวรรค์สั่นสะเทือนเพราะเสียงแผ่คำรามของมันปากยักษ์พออ้าหอกจิตวิญญาณไร้ลูกขนาดใหญ่หลายพันฟุตด้ามหนึ่งพุ่งแหวกอากาศออกไปจ้วงแทงเซียวเสวียนอย่างโหดเหี้ยม ข้าจ่ายค่าตอบแทนด้วยการเผาไหม้จิตวิญญาณเจ้ายับยั้งข้าไม่ได้หรอกเผชิญกับการขัดขืนของอีกฝ่ายสีหน้าเซียวเสวียนยังเยือกเย็นไม่คลายเขายื่นมือออกมาตรงๆแล้วหุบกำเบาๆหอกจิตวิญญาณที่พกพาคลื่นเสียงดุดันพุ่งโฉบนั้นพลันหยุดชะงักและหันหัวกลับไปในทันทีภายใต้การโบกแขนเสื้อเบาๆของเซียวเสวียนแล้วแทงใส่วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ด้วยอานุภาพครบทวีบนหอกยาวนั้นถึงขั้นยังแตะแต้มไปด้วยเปลวเพลิงแปลกประหลาดเป็นหย่อมๆนั่นก็คือเปลวเพลิงของการเผาไหม้จิตวิญญาณไม่อยู่ ระดับความเร็วในการพุ่งกลับของหอกยาวบรรลุถึงขีดสูงสุดว่วงพริบตาก็เจาะทะลุผ่านใบหน้าใหญ่ยักษ์นั้นเปลวเพลิงที่แตะแต้มบนหอกยาวประหนึ่งพบเจอกับฟืนแห้งเสียงดังฟึบลุกรามปานฟ้าแลบอากเปลวเพลิงแพร่กระจายวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์กรีดร้องโหยหวนหากต่อสู้ตามปกติแม้มันเกรินเกรงเซียวเสวียนแต่หาพลั่นพรึงไม่ทว่ายามนี้อีกฝ่ายกลับเผาจิตวิญญาณตั้งแต่ยกแรกเพื่อปลดปล่อยพละกำลังสูงสุดต่อให้เป็นมันก็ยากจะต้านทานยิ่งกว่านั้นเปลวเพลิงของการเผาจิตวิญญาณมีพลังพิฆาตระดับมหาศาลสำหรับร่างวิญญาณอย่างมันบนนภาอากาศใบหน้าใหญ่ยักษ์ถูกเปลวเพลิง รุมรุมสุดท้ายหดตัวอย่างรวดเร็วขณะเดียวกันคลื่นจิตวิญญาณโจมตีอันบ้าคลั่งพรั่งพรูออกมาไม่ขาดสายสร้างความปั่นป่วนแก่ห้วงมิติผืนนี้อย่างร้ายแรงร่างพลังงานทั้งมวลพากันหนีกระเจิงด้วยความแตกตื่นเพราะจุดจบของการถูกม้วนตลบเข้าไปก็คือวิญญาณที่หลุดลอยเพลิงมารผู้พิสุทธิ์อาบท่วมเรือนร่างเซียวเหยียนคลื่นจิตวิญญาณโจมตีแม้แข็งแกร่งแต่ด้วยพลังฝีมือของเซียวเหยียนยังพอต้านไหวฉะนั้นมิได้ล่าถอยเขาเพียงจ้องมองการต่อสู้บนฟ้าไม่วางตาตอนนี้พลังจิตวิญญาณของเซียวเสวียนแข็งแกร่งถึงระดับค่อนข้างน่ากลัวแล้วไม่ว่าเซียวเหยียนสำรวจอย่างไรก็หมดหนทางอย่างถึงขีดจำกัดของเซียวเสวียนเห็นได้ว่าการเผาจิตวิญญาณทำให้เขาเข้าสู่สภาวะไร้พ่ายชนิดหนึ่งแต่เมื่อใดที่คิดว่าสภาวะไร้พ่ายชนิดนี้ได้มาด้วยการแลกเปลี่ยนกับจิตวิญญาณของเซียวเสวียนเซียวเหยียนก็อดกำหมัดแน่นไม่ได้เซียวเสวียนตอนนี้แม้เป็นแค่ซากวิญญาณเสี้ยวหนึ่งแต่อย่างไรก็ยังดำรงอยู่ทว่าหลังการต่อสู้รอบนี้รอเมื่อจิตวิญญาณเผาไหม้หมดสิ้นเขาก็จะอันตรธานจากโรคลาโดยสมบูรณ์โลกล่าโดยสมบูรณ์เซียวเสวียนข้าจะไม่ละเว้นเจ้าใบหน้าใหญ่ยักษ์หดตัวในเปลวเพลิงคู่ใหญ่ให้หลังถึงก็กลายเป็นเงาคนสายหนึ่งดวงตาแดงกรับถลึงจ้องเซียวเสวียนจิตพิฆาตโชติช่วงสำหรับเสียงเกรี้ยวกราดของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เซียวเสวียนกลับไม่นำพาสองมือประสานท่าจีรักกรอันซับซ้อนและคอยหลังการสลับท่ามือของเขาเส้นอัคคีเป็นสายๆพลันพุ่งยิงจากปลายนิ้วสุดท้ายตัดสลับกลางฟ้าอย่างฉับไวกลายเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ผืนหนึ่งและใจกลางค่ายกลก็คือวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ ค่ายกลเป็นรูปเป็นร่างไม่ทันรอวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ตอบสนองเส้นอัคคีที่ครอบคลุมดินกลับพุ่งดิ่งลงมาจากนั้นได้ยินเสียงดังชีชีเส้นอัคคีนับไปถ้วนเจาะทะลุร่างวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ผูกรัดมันแขวนไว้ภายในค่ายกลคลื่นถูกพัฒนาการเช่นนี้วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ดิ้นสุดฤทธิ์คลื่นจิตวิญญาณที่แม้แต่เซียวเหยียนยังต้องหน้าถอดสีกระหน่ำยิงเส้นอัคคีไม่ยั้งราวกับลูกกระสุนเส้นอัคคีที่แลดูเปราะบางเหล่านั้นคล้ายมีคุณสมบัติกำราบพลังจิตวิญญาณไม่ว่าคลื่นจิตวิญญาณโจมตีจะแข็งแกร่งปานใดขณะที่สัมผัสโดนเส้นอัคคีจะเจือจางลงอย่างรวดเร็ว ถ้าแม้แต่สภาวะไร้พ่ายนี้ยังปราบเจ้าไม่ได้นั่นออกจะดูแคลนข้าเซียวเสวียนไปแล้วเซียวเสวียนมองดูวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์กระเสือกกระสนแค่นหัวเราะคำหนึ่งเสียงไม่ก้องนักกลับแฝงมองกลับแฝงแฝงด้วยความองอาจน่าเกรงขามผู้เก่งกล้าสูงสุดในปีนั้นต่อให้บัดนี้เหลือเพียงซากวิญญาณแต่ความอหังการยังคงยืนยันยืนยงไม่เสื่อมถอย เสียวเสวียนปล่อยข้าเจ้าต้องการสิ่งใดพวกเราเจรจากันได้ดิ้นรนอยู่นานกลับไร้ผลน้ำเสียงวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เริ่มอ่อนลงมันตระหนักดีเซียวเสวียนในสภาวะเช่นนี้แกร่งกร้าวกว่ามันไม่รู้เท่าไหร่แต่ขอเพียงมันยื้อเวลาได้ช่วงหนึ่งต่อให้มันไม่ลงมือฝ่ายตรงข้ามก็จะดับสลายไปเองไม่ต้องเจรจาแล้วมอบร่างจิตวิญญาณของเจ้าออกมาเถอะสำหรับคำวิงวอนของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์เซียวเสวียนเพียงระบายยิ้มท่ามือสลับพันเส้นอัคคีนับไปทั่วก็กระหน่ำแทงใส่ร่างฝ่ายแรกจากนั้นเขาถอยหลังทีละนิดคอยหลังการฉุดดึงของเส้นอัคคีเพียงเห็นวงแสงแวววาวขนาดราวสิบฟุตเศษวงหนึ่งถูกดึงออกมาจากร่างวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ขณะที่มุมหนึ่งของวงแสงแวววาวเริ่มปรากฏพลันรัศมีเจิดจรัสสาดสว่างออกมาจากในนั้นเซียวเสวียนยื่นมือเข้าไปในแสงสว่างตรงหน้าความรู้สึกอบอุ่นพุ่งขึ้นจากก้นบึ้งจิตวิญญาณชั่วขณะนี้เขาคล้ายได้ยินเสียงจิตวิญญาณกู่ร้องเรียกหา นี่ก็คือรากจิตวิญญาณของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์งั้นเหรอเซียวเหยียนพึมพำเขาเคยได้รับร่างจิตวิญญาณตอนบุกทลายรังใหญ่ของตำหนักเจดพูดครานั้นแต่เทียบกับครานี้เหมือนพ่อมดน้อยเจอพ่อมดใหญ่ระดับความบริสุทธิ์เข้มข้นของฝ่ายหลังสูงกว่าของตำหนักเจดพูดไม่รู้กี่เท่าโคโคกรากจิตวิญญาณถูกกระชากไปวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์แผดร้องราวกับสัตว์ป่ายามนี้มันรู้สึกถึงความหวาดผวาอย่างแท้จริงแล้วเสียวเสวียนข้าจะมอบสุสานสวรรค์ให้เจ้าเจ้าต้องการอะไรก็ได้ภายใต้ความประหวั่นวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ร่ำร้องไม่หยุดแต่เสียงร้องของมันหามีประโยชน์สักนิดไม่เซียวเสวียนไม่แม้แต่ชายตามองด้วยซ้ำกลับสับเปลี่ยนท่ามืออย่างฉับไวแรงฉุดของเส้นอัคคีทบทวีขึ้นทุกขณะจนกระทั่งวงแสงแวววาวนั้นถูกกระชากพ้นลากออกมาเกินครึ่งหนึ่ง เซียวเสวียนข้าขอสู้ตายกับเจ้ารับรู้ถึงพละกำลังที่ถดถอยลงเรื่อยๆวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์แจ่มแจ้งในที่สุดหากยังไม่ทุ่มสุดตัวนั่นก็คือย่อยยับอับปางยามนั้นร่างสว่างวาบในความพร่าพรายนั้นถึงก็มีเปลวเพลิงเล็กๆเต้นละลิกมันถูกบีบถึงขั้นเผาจิตวิญญาณตัวเองแล้ว คัวทว่าจังหวะที่เปลวเพลิงเล็กๆบนร่างของมันกำลังลุกโพลงตาฝ่ามือดวงหนึ่งเคลื่อนลงจากฝาประทับกลางแสกหน้าของมันถนัดถนีแรงกระแทกมหาศาลส่งให้มันกระเด็นไปขณะเดียวกันวงแสงแวววาวที่กลมกลึงนั้นก็ถูกกระชากออกจากร่างจนหมดสิ้น ยายาคืนให้ข้ารากจิตวิญญาณถูกชักออกความรู้สึกโรยแรงแผ่กระจายทั่วร่างในทันทีวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์หวีดร้องคุ้มข้างโผพุ่งตามรากวิญญาณไปเห็นอีกฝ่ายถลันมาเซียวเสวียนตวัดแขนเสื้อกระแสลมดุดันสะเทือนฝ่ายแรกกระเด็นไปล้มคว่ำพื้นทว่าขณะที่วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ตกถึงพื้นบรรดาร่างพลังงานที่อยู่ไกลออกไปพลันแววตาลุกวาวด้วยความข้างแขนตามด้วยกรูเกลียวออกมาอย่างเนืองแน่นพร้อมเสียงเข็นเขี้ยวเกรี้ยวกราดรุมกระหน่ำโจมตีวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ที่บัดนี้อ่อนแอสุดขีด อาก ถูกโยกย้ายขุมกำลังออกไปวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ย่อมหมดหนทางต้านทานการจู่โจมระดับประดังมาเข้ามาอย่างดุเดือดไม่ช้าเสียงโหยหวนดังสนั่นไปทั่วสุสานร่างของมันถูกกระหน่ำแหลกเละซากวิญญาณที่เจ็บแค้นพยาบาทสายหนึ่งล่องลอยขึ้นมาแล้วกระจัดกระจายไปกับสายลมวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่มีวาระสุดท้ายในลักษณะนี้เอง หลังวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์สูญสลายในตาแดงฉานของร่างพลังงานดินแดนผืนนี้เริ่มมีความสดใสให้เห็นขณะที่มองดูคนรอบข้างความกระหายที่จะกลืนกินก็ลดน้อยลงความอึ้งงันได้พักหนึ่งร่างพลังงานทั้งมวลพากันคุกเข่าต่อหน้าเซียวเสวียนอย่างเคารพบูชาสำหรับการกระทำของร่างพลังงานเหล่านี้เซียวเสวียนกลับไม่สนใจวงแสงแวววาวขนาดสิบฟุตเศษลอยคว้างเบื้องหน้าเขาผลุบตามองดูที่เซียวเหยียนที่อยู่ด้านล่างแย้มยิ้มพลางกล่าวเจ้าหนุ่มสิ่งที่ข้าทำได้ก็มีเพียงเท่านี้ส่วนเจ้าจะมารู้ถึงเขตแดนปรมาตมันหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับวาสนาของเจ้าแล้ว ท่านท่านบรรพชนเซียวเหยียนมองดูเซียวเสวียนที่แย้มยิ้มอ่อนโยนนั้นรู้สึกเคืองจมูกเล็กน้อยหล่อหลอมและดูดซับมันซะเถอะเซียวเสวียนบอกยิ้มยิ้มแล้วงอนิ้วดีดวูบวงแสงแวววาวตรงหน้าก็ร้อยลงไปช้าๆรัศมีเจิดจ้าสาดส่องตลอดเวลาดุจดังพระอาทิตย์ที่อบอุ่นดวงหนึ่งเซียวเหยียนแหงนมองวงแสงแวววาวลอยอยู่ตรงหน้าพลังแห่งจิตวิญญาณมหาศาลที่อบอวลในนั้นประหนึ่งมหาสมุทรลึกล้ำสุดหยั่งถึงเบื้องหน้าพลังจิตวิญญาณระดับนี้จิตวิญญาณเขตแดนมหาตมันสมบูรณ์พร้อมของเขากลายเป็นเล็กจ้อยกระจิตลิดวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ผืนนี้ขึ้นสร้างผนึกขึ้นจากซากวิญญาณหลังตายของผู้แก่งกล้าสุดคณานับพลังจิตวิญญาณที่ครอบครองมีเพียงใช้คำว่าน่าสะพรึงมาพรรณนา ท่านบรรพชนเกียรติภูมิของตระกูลเซียวเซียวเหยียนจะกอบกู้ให้จงได้สูดหายใจลึกเฮือกหนึ่งเซียวเหยียนบนนภาอากาศโค้งกายคำนับเซียวเสวียนอีกคำรบโขกศีรษะด้วยความเคารพสูงสุดจากนั้นไม่พิลี้พิไลชักเท้าก้าวเข้าวงแสงเจิดจรัสนั้นทันทีประกายแสงวูบวาบกลืนร่างเซียวเหยียนเข้าไปจนหมด บนฟ้าร่างของเซียวเสวียนเลือนรางเล็กน้อยเขามองดูวงแสงที่สว่างอำไพดุจสุริยันฉายนั้นกลับผุดยิ้มปลื้มปริเขาภูมิใจในตัวทายาทคนนี้อย่างยิ่งบางทีเซียวเหยียนอาจลุร่วงเรื่องที่เขายังทำไม่เสร็จในอดีตได้จริงๆยังพอมีเวลาอีกเล็กน้อยหวังว่าจะรอจนถึงวันที่เจ้าทะลุด่านได้เซียวเสวียนพึมพำทรุดนั่งขัดสมาธิเบื้องนอกวงแสงสายตาเฉยชากวาดมองผืนแผ่นดินเป็นครั้งคราวภายใต้สายตาของเขาร่างพลังงานทั้งมวลต่างรุบตากันพลวันจากนั้นล่าถอยออกไปไกลลิบรากจิตวิญญาณของวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์นั้นมีความเย้ายวนรุนแรงแต่ภายใต้การสยบขวัญของเซียวเสวียนเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครกล้าปล่อยให้ความเย้ายวนนั้นงอกรากแตกหน่อที่นี่คือท้องทะเลอันไพศาลสุดตาเหนือผิวน้ำสาดซัดด้วยเกลียวคลื่นเกลียวคลื่นระหว่างนั้นคล้ายมีเสียงคำรามของจิตวิญญาณแว่วดังจางๆเงาร่างของเซียวเหยียนลอยคว้างเหนือท้องทะเลสายตาของเขาทอดมองผิวน้ำเบื้องล่างในดวงตามีสีสันสะทกสะท้านวงแสงแลดูไม่ใหญ่โตภายในกลับเป็นอีกภาพลักษณ์หนึ่งหลังการสำรวจเซียวเหยียนได้ผลลัพธ์ที่แม้แต่เขายังรู้สึกอัศจรรย์ใจทะเลผืนนี้ผนึกขึ้นจากพลังแห่งจิตวิญญาณล้วนๆ พลังจิตวิญญาณที่ลักลืมโอระล้ำลึกโอฬารจนน่ากลัวปานนี้เซียวเหยียนเพิ่งจะเคยพบเห็นเป็นครั้งแรกเทียบกับทะเลจิตวิญญาณผืนนี้จิตวิญญาณเขตแดนมหันตมันสมบูรณ์พร้อมของเขากลับไม่มีค่าให้เอ่ยถึงแล้ว ไม่คิดเลยว่าวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์นั่นจะน่ากลัวถึงเพียงนี้มีหน้าแม้แต่ท่านบรรพชนยังต้องเผาไหม้จิตวิญญาณเซียวเหยียนกำหมัดแน่นจนถึงตอนนี้เขาค่อยแจ่มแจ้งเหตุไฉนเซียวเสวียนถึงใช้ออกด้วยวิธีตายตกตามกันทั้งที่ยังไม่ทันได้ลงมือที่แท้แม้แต่เขาเองก็ไม่มั่นใจว่าจะปราบวิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ได้ภายใต้สภาวะปกติ วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์สูญสลายหมดแล้วพลังจิตวิญญาณตรงนี้คือทรัพย์ไร้เจ้าของเซียวเหยียนอดกลืนน้ำลายไม่ได้หากปล่อยข่าวออกไปผู้แก่งกล้าทั้งมหาพิภพต้องคลุ้มคลั่งเป็นแน่นอนขอเพียงหล่อหลอมพลังจิตวิญญาณเหล่านี้สำเร็จจิตวิญญาณของเขาจะบรรลุถึงเขตแดนที่น่าสะพรึงไม่แน่ยังอาจเข้าสู่เขตแดนปรมาตมันในตำนานปาฏิหาริย์ที่เซียวเสวียนประทานให้เขาชิ้นนี้ล้ำเลอค่าจริงๆเซียวเหยียนกำหมัดแน่นในดวงตาค่อยๆฉายแววมุ่งมั่นตอนนี้ไม่ใช่เวลามาภาวะพะวงเหตุที่เซียวเสวียนมอบสิ่งนี้ให้เขาด้วยค่าตอบแทนสูงลิ่วก็เพื่อทำให้เขามีทุนรอนสำหรับต่อกรตระกูลหุ่นเพิ่มเติมตอนนี้มีเวลาไม่มากมิอาจสูญเปล่าเด็ดขาด เวลาของที่นี่แตกต่างกับในสุสานสวรรค์เช่นกันเซียวเหยียนเงยหน้าขึ้นแหงนมองห้วงมิติผืนนี้อึดใจถัดมาในดวงตามีความเคร่งครึมเคร่งขรึมเพิ่มขึ้นเขาพบว่าระดับความหนาแน่นของพลังจิตวิญญาณตรงนี้ถึงกับเปลี่ยนแปลงการหมุนเวียนของกาลเวลากล่าวอีกมุมใดมุมหนึ่งที่นี่คือสุสานสวรรค์ที่ย่อส่วนลงมาไม่รู้กี่เท่าแต่ความเร็วในการหมุนเวียนของกาลเวลาดูเหมือนจะช้ากว่าสุสานสวรรค์มาก สุสานในสุสานสวรรค์งั้นเหรอ ฟู่เซียวเหยียนระบายลมหายใจยืดยาวเริ่มสงบจิตใจเวลาของที่นี่เดินช้ากว่าสุสานสวรรค์สำหรับเขาแล้วถือเป็นเรื่องดีไม่เช่นนั้นทะเลจิตวิญญาณที่มากมายมหาศาลปานนี้คงจะหล่อหลอมไม่หมดภายในสองเดือนแน่นอน เซียวเหยียนนั่งขัดสมาธิกลางอากาศตามด้วยร่างลอยต่ำสู่ลงผิวทะเลช้าๆพลังจิตวิญญาณแผ่พุ่งจากระหว่างคิ้วอย่างรวดเร็วรั้งเสียงตวาดสั่งเบาๆกลายเป็นเงามายาขนาดใหญ่หลายพันฟุตสายหนึ่งนั่งขัดสมาธิครอบคลุมนอกร่างเซียวเหยียน เพลิงมารบูพิสุทธิ์อันร้อนแรงเริ่มพวยพุ่งออกจากร่างของเงามายาแล้วแล้วอาบย้อมเงามายาเป็นมนุษย์อัคคีอีกคนหนึ่งอุณหภูมิร้อนจัดแผ่กระจายในห้วงมิติผืนนี้คลื่นคลื่นขณะที่เงามายาจิตวิญญาณของเซียวเหยียนถูกเพลิงมารบูพิสุทธิ์ห่อหุ้มทะเลจิตวิญญาณพลันปั่นป่วนขึ้นมาวางบนขนาดหมื่นฟุตวงหนึ่งก่อตัวเบื้องล่างหลังจิตวิญญาณมหาศาลคล้ายคล้ายถูกฉุดดึงอย่างแรงกลายเป็นลำน้ำจิตวิญญาณขนาดพันฟุตหลายสายกระหน่ำโจมตีบนเงามายาใหญ่ยักษ์นั้น ลำน้ำจิตวิญญาณหวดฟาดบนเงามายาอย่างหนักหน่วงแต่ขณะที่กระทบถูกเพลิงมารบูพิสุทธิ์ก็ปะทุเสียงดังชีชีลอยควันขาวขโมงสุดท้ายจับตัวเป็นมวลหมอกผืนหนึ่งบดบังเงามายาจิตวิญญาณของเซียวเหยียนพลังจิตวิญญาณของที่นี่แม้ลึกล้ำโอฬารแต่กระดำกระด่างเล็กน้อยเพราะผนึกขึ้นจากจิตวิญญาณหลังตายของผู้แก่งกล้าสุดคณานับที่วิญญาณแห่งสุสานสวรรค์ดูดซับไปแต่สำหรับเซียวเหยียนที่มีเพลิงมารภูพิสุทธิ์กลับไม่นับว่าเป็นปัญหาใหญ่โต เพลิงมารบวิสุทธิ์ประกอบด้วยพลังชำระล้างฉะนั้นนี่คืองานถนัดของมันอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนั้นในกายเซียวเหยียนยังมีเซี่ยวอี้นั่งบัญชาการมันแค่สั่งในใจพลังชำระล้างนั้นก็หลอมสกัดพลังจิตวิญญาณที่หลั่งไหลเข้าร่างจนถึงขั้นบริสุทธิ์เข้มข้นสูงสุดเหนือทะเลกว้างลำน้ำจิตวิญญาณเป็นสายๆประหนึ่งงูยักษ์กระโจนขึ้นจากผิวทะเลสุดท้ายสาดเทบนเงามายาที่นั่งขัดสมาธิกลางอากาศสายนั้นขณะพวยพุ่งไอหมอกอย่างปิดฟ้าคลุมตะวันยังทำให้บนเงามายานั้นเรืองแสงวิ่งวิ่งวนมองไกลๆคล้ายเทวรูปงืนง้ำค้ำฟ้ารังสีคุกคามแผ่กระจาย การหล่อหลอมลักษณะนี้เพียงพอสร้างความสะเทือนขวัญแก่ผู้คนบนทะเลจิตวิญญาณปั่นป่วนตามเวลาที่ผ่านไปเสียงคลืนคลานก้องดังไม่หยุดหย่อนคอยหลังการหล่อหลอมและดูดซับของเซียวเหยียนพลังคุกคามที่แผ่ซ่านจากจิตวิญญาณของเขาทวีความน่ากลัวยิ่งขึ้นทุกขณะพลังจิตวิญญาณที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่เขตแดนปรมาตมันในตำนานทีละน้อยตั้งแต่เซียวเหยียนเข้าสู่วงแสงเวลานี้ในสุสานสวรรค์ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วช่วงหนึ่งเดือนนี้เซียวเหยียนไม่มีทีท่าจะทะลุด่านออกมาแต่อย่างใดแต่และวงแสงนั้นก็ปราศจากคลื่นความผันผวนแพร่ออกมาทุกอย่างเหมือนกับดึงเดือนก่อนไม่มีผิดนอกวงแสงแวววาวเซียวเสวียนนั่งขัดสมาธิอย่างสงบดวงตาปิดลงเล็กน้อยประหนึ่งสมถะเท่าเข้ายานร่างของเขาพร่าเลียงยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับหนึ่งเดือนก่อนและสภาพของเขาก็เริ่มร่วงโรยจนแก่งอมใครๆก็มองออกเวลานี้เข้าเขาเขาเข้าสู่ช่วงน้ำมันแห้งตะเกียงดับอย่างแท้จริงแต่เขายังคงเฝ้ารอต่อไปด้วยความมุ่งมั่น บนพื้นดินร่างพลังงานทั้งหาทั้งหลายนั้นและเห็นร่างของเซียวเสวียนค่อยๆพร่าพรายต่างรู้สึกสลดหดหู่เรื่องเศร้าใจในโลกาไม่มีใดเกินวีรชนผู้กล้ากล้าผู้กล้าก้าวสู่วัยชราแม่เซียวเสวียนไม่ว่ายามอยู่หรือยามตายล้วนเป็นจอมคนไร้เทียมทานทว่าบัดนี้เขากลับซึมเศร้าเหมือนผู้สูงวัยทั่วไปคนหนึ่งดวงตาภายใต้ขนคิ้วสีขาวกระตุกเล็กน้อยตามด้วยลืมตาขึ้นช้าๆเซียวเสวียนมองดูวงแสงตรงหน้าอดระบายยิ้มไม่ได้เรือนร่างยิ่งเรืองรางหนักขึ้น เจ้าหนุ่มข้าเหลือเวลาไม่มากแล้ว เสียงแก่งอมอันเบาหวิวสะท้อนวนเวียนทั่วนภาอากาศ หลังหนึ่งเดือนของสุสานสวรรค์สำหรับเซียวเหยียนที่อยู่ในทะเลจิตวิญญาณกลับดุจดังหนึ่งปีเงามายาขนาดใหญ่นั่งขัดสมาธิเหนือท้องทะเลมวลหมอกหนาแน่นบดบังห้วงมิติทั้งผืนและเงามายานั้นก็เปลี่ยนเป็นหนาแน่นขึ้นทุกวันจนกระทั่งสุดท้ายกลายเป็นมนุษย์ยักษ์ที่จับต้องได้ขนาดใหญ่มหึมารูปร่างหน้าตานั้นก็เหมือนกับเซียวเหยียนขนาดใหญ่หลายสิบเท่า หายใจดังสนั่นมวลหมอกหนาแน่นไหลพลูเข้าจมูกเรือนผมดังน้ำตกเสื้อผ้าพลิ้วกระพือก่อเกิดคลื่นยักษ์สยองขวัญเหนือสมุทรกลิ่นหายอหังกาค่อยๆแผ่ซ่านจากร่างแห่งจิตวิญญาณอันใหญ่โตมโหฬารกลิ่นอายชนิดนั้นคลับคล้ายกับเป็นผู้นำสูงสุดแห่งโลกจิตวิญญาณในสุสานสวรรค์เมื่อวันสุดท้ายของเดือนที่สองมาถึงอย่างรวดเร็วร่างพลังงานไม่น้อยรอบสะทกสะท้อนใจเพราะเงาร่างแก่งอมที่อยู่บนฟ้าอ่อนจางจนแทบจะโปร่งแสงแล้วแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นท่านผู้เฒ่ายังคงเฝ้ารออย่างเงียบงันความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ประคับประคองเขาซึ่งกำลังจะแตกดับให้ดำรงคงอยู่ เห็นทีจะรอไม่ถึงแล้วฟ้าดินวังเวงเงาร่างโปร่งใสเคลื่อนไหวเล็กน้อยเซียวเสวียนผุดยิ้มบางๆในดวงตากลับมีประกายเสียใจลำไร เจ้าหนุ่มตระกูลเซียวมีเจ้าข้าวางใจแล้วลาก่อนดวงตาของเซียวเสวียนหลุบลงช้าๆพร้อมกับเรือร่างจางลงทุกทีคลืนทว่าจังหวะที่ร่างของเซียวเสวียนกำลังจะมาลายหายห่วงอากาศผืนหนึ่งของสุสานสวรรค์พลันสั่นกระตุกรุนแรงคลื่นความผันผวนประหนึ่งเจ้าพญาแห่งฟ้าดินแผ่ขยายออกด้วยความเร็วสูงทุกแห่งหนที่เคลื่อนระลอกนี้แล่นผ่านร่างพลังงานทั้งมวลพากันฟุบหมอบลงพลานุภาพระดับนั้นหามีสิ่งใดต้านทาน รู้สึกถึงระลอกคลื่นนี้ในดวงตาเซียวเสวียนที่กำลังเลื่อนลอยพลันเผยแววปลื้มปิติขึ้นในที่สุด อนุชนเซียวเหยียนน้อมส่งท่านบรรพชน ท่ามกลางสายตาสะเทือนขวัญสุดขนานับบนนภาอากาศเงาร่างมหึมาที่ทำให้บุคคลต้องกลั้นหายใจปรากฏขึ้นอย่างเร่งร้อนก่อนค่อยๆคุกเข่าข้างหนึ่งต่อเซียวเสวียน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่เก้านะครับแหมไม่รู้จะบรรลุถึงขั้นไหนครับแต่ก็สูงสุดปรมาตมันแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
到突破如是之魔，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因异国蔓延，无争无言无边。